พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ พบกับผมใน พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing นะครับ วันนี้มาพบกับ Isuzu D-Max นะครับ เป็นโฉมแบบ Gen หนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้มันมาแทนที่รุ่นพี่อย่างพวกมังกรทอง ที เอฟ อาร์ แล้วก็ตัว Dragon Eyes ด้วยนะครับผม <laughs> ซึ่งรายละเอียดก็มีไม่มาก ไฟหน้าเหมือนพวกหัวเถิก อันนี้พูดแบบชาวบ้านนะ หน้ากระจัง เป็นตัวเตี้ย จริงๆ รถคันนี้เดิมทีมันเป็นรถตัวเตี้ย แต่ผมเอามายกสูงประมาณ สามสี่ นิ้วอ่ะ ไฟตัดหมอก กันชนหน้าอะไรทุกอย่างเดิมหมด ยกเว้นภายในที่ปรับแต่งใหม่หมดเลย ก็คือในสมัยนั้นถ้าเป็น D-Max รุ่นแรกๆเนี่ย เขาจะมีวิทยุเป็น ซี ดี เป็นเทปใช่ไหมครับ แต่อันนี้เกินคาด เราใส่จอ Android เอาไว้ให้แล้วนะครับผม เพื่อ Connect กับตัวกล้องท้ายรถกล้องมองหลัง ไอ้ดำๆนี่กล้องมองหลังนะครับ ที่อยู่ตรงฝาท้ายนะครับ ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟแบบถอย ไฟเลี้ยวอะไรเงี้ย ทำได้เหมือนจริงมาก ตัวทับทิมตัวกันชนท้ายยังเหมือนเลยอะนะครับ ด้ามจับประตูล้อแม็กเนี่ยเดิมๆจะเป็นล้อแบบรูปดาวนะครับผม แต่นี่ใส่เป็นล้อแบบล้อกระทะ แบบทึบเลยนี่ข้างในคัสทรงคัสซีอะไรเงี้ย สวย ถอยเสียใช้ได้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ นี่เป็นเครื่องดีเซล แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่เครื่องเดิม เพราะว่าเป็นการปรับแต่ง modify เครื่องยนต์มาอย่างดี เป็นเครื่อง จริงๆเป็นเครื่อง Isuzu เหมือนกัน แต่ว่าตัวสายตัวท่ออะไรเงี้ย เราใช้พวกของตรงของแต่งหมด ชุดแต่อะไรเงี้ย ของแต่งหมด แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นพวงมาลัยขวาด้วยที่สำคัญเป็นเกียร์ธรรมดา ขับมันมาก ห้าสปีด รอยต่อเนี่ย ก็พอไปวัดไปวาได้ แล้วก็จุดเด่นก็คือคลัตช์เนี่ยค่อนข้างนิ่ม หรือนิ่มมากๆเลย แล้วก็ไฟเบรกตรงที่สามคือข้อดีทำให้ดูโดดเด่นได้ แต่เวลามีข้อเสียคือว่า ข้อเสียคือถ้าคุณเอาไปใส่พวกหลังคา พวกแคลรี่บอย พวกไฟเบอร์นะ ไอ้ตัวนี้จะโดนปิดหมดเลย ดังนั้นมันจะขาดความอเนกประสงค์ไป อันนี้สามารถติดตั้งแคลรี่บอยหรือพวกหลังคาแบบโครงเหล็กได้ไหม ได้ครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำต้องย้ายตัวไฟเบรกตรงที่สามมาไว้ที่ด้านท้ายด้วย ซึ่งผมมองว่าน่าจะดีกว่า แล้วโดยหลักๆเนี่ย ฝาท้ายก็ไม่เท่าไหร่ แต่ตัวไฟท้ายที่เป็นไฟเบรกตรงที่สามเนี่ย ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าแรกของ เป็นกระบะเจ้าแรกๆมั้งที่ใส่ฝาท้ายแบบ ไม่สิ ไฟท้ายแบบเบรกตรงที่สามมาให้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของ ตัวรถเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะ ไปลองกันดีกว่าไป พูดมาเยอะละ ไปลอง กันแบบจริงๆจังๆบ้างดีกว่า อุ้ย ลืมขอโทษ แตรดังดี เครื่องดีเซลอาจจะอืดหน่อยเพราะว่า กับ Isuzu D-Max นะครับ เจนแรกผมมองว่าเป็นรถที่น่าหามาเล่นมาก ซึ่งคู่เปรียบของเขาในสมัยนั้นก็จะมีพวก Toyota Hilux Tiger แล้วก็มี Mitsubishi เอ่อรุ่น Strada ด้วย แล้วก็มีตัว Mazda Fighter Ford Ranger แล้วก็ที่ โด่งดังในสมัยนั้นคือ ภายหลังก็จะมีในส่วนของ Chevrolet Colorado รุ่นโฉมแรกออกมาด้วย เป็นเจนแรกเลยนะ ตัวตาสองชั้นนะถ้าใครจำได้นะ แต่น้ำมันเนี่ยตามสเปคจากโรงงานให้ใช้ได้แค่ บี เจ็ด เท่านั้น เพราะเป็นดีเซลแบบรุ่นเก่า มันก็ไม่รุ่นเก่าหรอกครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์รุ่น common rail รุ่นแรกๆก็จริง แต่ว่ายังใช้น้ำมันแบบ พวก บี เจ็ด อะไรอยู่ ยังไม่สามารถใช้ บี สิบ ได้ เพราะว่า ค่าออกเทนมันจะค่อนข้างสูง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Isuzu D-Max โฉมเอ่อ เจนหนึ่งนะครับ หรือรุ่นหัวเถิกนะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ